คำสอนทางพระพุทธศาสนาได้รับการพิสูจน์โดยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ แม้คำถามที่ค้างคาใจเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายว่ามีจริงหรือไม่ ก็ได้รับคำตอบอย่างชัดเจนค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารตามที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ ก็ได้รับการพิสูจน์แล้วนะคะว่าเป็นเรื่องจริง ส่วนเรื่องการทำสมาธิแล้วทำให้มีญาณทัศนะ รู้เห็นสรรพสิ่งในสากลจักรวาลนั้นมีจริงหรือไม่ เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
มีเรื่องที่น่าสนใจ บางคนสงสัยเอาเรื่องเวียนว่ายตายเกิดจบไปเรื่องแล้วเขาพิสูจน์แล้วทดลองแล้ว ยังสงสัยว่าเอ๊ะนั่งสมาธิไปดูมันจริงหรือเปล่า นั่งสมาธิแล้วไปเห็นนั่นเห็นนี่เป็นไปได้จริงเลย อยากจะรู้แบบที่พิสูจน์ได้อะแบบไม่ต้องบอกให้นั่งสมาธิไปดูสิมันไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เอาแบบที่พิสูจน์ได้มันเร็วดีถ้าเกิดว่ารู้มันจริงจะได้มีกำลังใจนั่ง มีผู้ถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ปรมาณูมีขนาดเท่าไหร่ปรมาณูก็คืออะตอมนั่นเองมีขนาดเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าตอบนะ แต่สมัยนั้นยังไม่มีหน่วยเซนติเมตรอะไรใช่ไหมพระองค์ก็ตอบเป็นหน่วยที่คนเขาใช้กันคือเอาเมล็ดข้าวสารมา แล้วแบ่งลงไปเรื่อยๆ1ใน82ล้านส่วนเศษๆของเมล็ดข้าวสารนั่นคือขนาด1ปรมาณู1อะตอม ปัจจุบันวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบมาไม่กี่สิบปีเนี่ยว่าขนาดของอะตอมเนี่ยเขาวัดได้ หน่วยเรียกว่าอังสตอม1อังสตอมมีขนาดเท่ากับ1ใน100ล้านส่วนของ1เซนติเมตร ถ้าเมล็ดข้าวสารยาวประมาณ8มิลเศษ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสตอบไว้เนี่ยตรงกับที่วิทยาศาสตร์ค้นพบเป๊ะเลยเนี่ย แต่พระองค์ตอบไว้ 2,000 กว่าปีแล้วนะ บันทึกไว้ในใบลานคัมภีร์สามารถวัดคาร์บอน14ได้ มันมาเป็นพันๆปีแล้วเนี่ย ถามว่าพระพุทธเจ้ารู้ได้ยังไง มีคนมาถามก็เลยตอบมั่วๆไป ปัดๆพอพ้นๆไปเดาส่งเนี่ยเป็นไปได้ไหม1ใน82ล้านส่วนเศษมันได้ข้าวสารเนี่ย มันเกินเดา ถ้าเกิดเดา1ใน10 1ใน100อะไรก็ว่าไปนี่1ใน82ล้านส่วนเศษแล้วออกมาตรงเป๊ะเลยเนี่ย กับขนาดอะตอมเนี่ย มีได้อย่างเดียวคือพระพุทธเจ้าเห็นจริงๆ เห็นด้วยอะไรห้องแลบก็ไม่มี 2,000 กว่าปีที่แล้วกล้อง อิเล็กตรอนไมโครสโคปเลยไม่มีทั้งนั้นเนี่ย เห็นด้วยญาณทัศนะจากการทำสมาธิเนี่ย นี่เป็นตัวพิสูจน์ว่าการนั่งสมาธิไปดูเนี่ยจริง เพียงแต่คิดด้วยเหตุผลธรรมดาเราก็ตอบได้ นี่ของเล็กอะตอมนะ มาดูของใหญ่บ้างกาแล็กซี่ หรือศัพท์ในศาสนาคือจักรวาล มีผู้ถามพระพุทธเจ้าว่าจักรวาลมีจำนวนเท่าใด พระพุทธเจ้าบอกว่ามีมากนับไม่ถ้วน แล้วก็มีศัพท์อีกศัพท์หนึ่งคือคำว่าโลกธาตุเคยได้ยินไหมเอ่ยเมื่อพระบรมโพธิสัตว์ประสูติในพระชาติสุดท้ายอย่างเจ้าชายสิทธัตถะประสูติปั๊บหมื่นโลกธาตุก็หวั่นไหวเนี่ย โลกธาตุเนี่ยถ้าใช้ศัพท์ปัจจุบันคือ cluster of galaxy คือกาแล็กซี่ที่อยู่เป็นกลุ่มนั่นเองกลุ่มกาแล็กซี่อ่ะ มี3ขนาด ท่านบอก1โลกธาตุขนาดเล็กมีอยู่ 1,000 จักรวาลหรือ1,000กาแล็กซี่1โลกธาตุขนาดกลางมีอยู่1ล้าน กาแล็กซี่1โลกธาตุขนาดใหญ่มีอยู่1ล้านล้านจักรวาลหรือ1ล้านล้านกาแล็กซี่ สิ่งนี้ก็อยู่ในคัมภีร์มายาวนาน คนไม่รู้จัก ปัจจุบันเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นสามารถขึ้นดาวเทียมไปส่องกล้องนอกโลกก็ได้ไม่มีฝุ่นละอองมาบังเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ค้นพบกาแล็กซี่แล้วเนี่ย100,000 ล้านกาแล็กซี่ ไม่ใช่ดาวแสนล้านดวงนะกาแล็กซี่หนึ่ง มีดาวเป็นล้านล้านดวงเลยนะเจอแล้ว100,000 ล้านกาแล็กซี่ แต่พบว่ามันยังน้อยเกินไป เอ๊ะทำไมบอกน้อยเกินไปล่ะ คือเขาสามารถวัดขนาดของเอกภพได้ แล้วคำนวณมวลสารของเอกภพว่าเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอที่จะรักษาขนาดของเอกภพไว้ได้ ถ้ามวลสารมีมากเกินไปจะมีแรงดูดระหว่างมวลดูดให้เอกภพยุบตัวมาหากัน ถ้ามวลสารน้อยไป สู้กับแรงระเบิดใหญ่บิ๊กแบงครั้งแรกไม่ได้เอกภพจะขยายตัวออก แล้วคำนวณพบว่ามวลสารที่จะมีพอดีให้เอกภพรักษาขนาดเอาไว้ได้เนี่ย แสนล้านกาแล็กซี่ไม่พอ น้อยไป10 เท่า จะต้องมีมากกว่านี้อีก10 เท่าถึงจะรักษาเอกภพไว้ได้แต่เมื่อยังไม่พบทำไงเขาก็ตั้งชื่อว่าเป็น Dark Matter สสารมืด Dark Energy พลังงานมืดเพราะทุกอย่างก็มีแค่พลังงานกับสสารเนี่ยยังไม่เจอก็ตั้งชื่อว่า Dark Matter Dark Energy ไปก่อน แต่พระพุทธเจ้าตอบไปแล้ว1โลกธาตุขนาดใหญ่มี1ล้านล้านจักรวาล1ล้านล้านกาแล็กซี่ วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าต่อไปอีกอาจจะพบเป๊ะตรงที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ก็ได้ แล้วถ้าเกิดถือตามที่พระพุทธเจ้าตรัสนะ เราสามารถพยากรณ์ไปก่อนได้เลยว่าเอกภพ universe เนี่ยไม่ได้มีแค่ universe เดียวนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าโลกธาตุมีมากเป็น อนันตะอีกเหมือนกันนับไม่ถ้วนแสดงว่ามี universe เอกภพแบบที่เราอยู่เนี่ยอีกนับไม่ถ้วน พวกเราอยากรู้ไหมเอ่ยว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงไหม มีจริงหรือเปล่าเอ่ย พระพุทธเจ้าตอบไปเรียบร้อยแล้ว บอกว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง เฉพาะในจักรวาลของเราคือมิลกี้เวย์เนี่ยกาแล็กซี่ทางช้างเผือกมีดวงดาวที่มีมนุษย์ หน้าตาอย่างเรามีแขนมีขามีจมูกมีปากนะไม่ได้เป็นแบบ ET เป็นปูอะไรไม่ใช่นะ เป็นคนอย่างเราเลยแต่โครงหน้าต่างกันนิดหน่อย โลกเราชมพูทวีปโครงหน้าแบบลูกไข่โดยเฉลี่ย บางทวีปออกเป็นเชิงกลมๆบางทวีปออกเป็นเชิงสี่เหลี่ยมบางทวีปโค้งๆหน่อยโดยภาพรวม ทั้งหมดมีโลกที่มีมนุษย์อยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกอีก ไม่นับโลกเรานะอีก 2,000 กับ 3 ดวง เป็นดาวดวงใหญ่คล้ายๆโลกเนี่ยอีก3ดวงเป็นดวงเล็กคล้ายๆดวงจันทร์บริวารอีก 2,000 เฉพาะทางช้างเผือกนะ ถ้าวิทยาศาสตร์ก้าวหน้ามากขึ้นยานอวกาศวิ่งเร็วขึ้นเดินทางไปถึงขอบเขตกว้างขึ้นสุดท้ายเราจะพบ เนี่ยมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีเยอะมาก แต่หน้าตาเหมือนคนนี่นั่นเอง มีเรื่องน่าศึกษาศึกษาอีกมากมาย แล้วยิ่งนับวันวิทยาศาสตร์ก้าวหน้ามากขึ้นมากขึ้นกลับมาพิสูจน์ยืนยันว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมไว้จริง ญาณทัศนะจากการทำสมาธิมีจริง เวียนว่ายตายเกิดจริง บุญบาปนรกสวรรค์มีจริงนะ อย่าไปคิดว่าเอาสวรรค์มาล่อนรกมาขู่นะ พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่เคยหลอกใคร พระองค์ไม่มาแสวงหาความยิ่งใหญ่ด้วยการตั้งตัวเป็นศาสดา ถ้าท่านต้องการยิ่งใหญ่ท่านเป็นโอรสกษัตริย์อยู่แล้วราชทายาท สละราชสมบัติไปอยู่ป่าบำเพ็ญเพียรจนตรัสรู้ธรรมเพื่อจะเอาความจริงมาสอนชาวโลกมาโปรดชาวโลก ไม่มีเหตุจูงใจให้พระองค์มาหลอกเรายังไงเลย แล้วมีผู้ที่ปฏิบัติตามพระองค์และพิสูจน์ว่าจริงอย่างพระองค์บอก เป็นแสนเป็นล้านคนตั้งแต่ครั้งพุทธกาลถึงปัจจุบัน ในครั้งพุทธกาลผู้ที่เป็นกษัตริย์อยู่แล้วขึ้นครองราชย์แล้วนะสุดท้ายสละราชสมบัติออกบวชตามพระพุทธเจ้าอย่างพระมหากัปปินะพระภัททิยะก็มี อัครมหาเสนาบดีก็มีมหาเศรษฐีใหญ่ก็มี คนเหล่านี้ไม่มีเหตุจูงใจเลยว่าจะมาสามัคคีหลอกเราเพราะอะไร แล้วสิ่งที่พระองค์สอนเอาไว้เนี่ยวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ด้วย ผู้ปฏิบัติแล้วรู้จริงอย่างพระพุทธเจ้าบอกได้ก็มีตั้งแต่พุทธกาลจนถึงปัจจุบัน งั้นแค่คิดแบบคนที่มีสติปัญญาแบบเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยเรายังตอบตัวเองได้ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเราเนี่ยจริง เหลืออย่างเดียวแล้วล่ะว่าจริงแล้วเนี่ยเราควรจะทำอย่างไร จริงแล้วถ้าเกิดว่าเรายังไปเก๊ๆอย่างเก่านะไปผิดศีลผิดธรรมอะไรเข้านะเดี๋ยวแบกบาปไม่รู้ตัวมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะ คนบอกอ้าวพระอาจารย์มาบอกผมตอนนี้อาจจะช้าไปหน่อยแล้ว มันจะทันหรือเปล่า ต้องบอกว่าไม่มีอะไรสายเกินแก้ องคุลิมานฆ่าคนมาเป็นพันใช่ไหมฆ่าจนเบลอจำไม่ได้ฆ่ากี่คนต้องตัดนิ้วมือมาร้อยคอไว้อะจะได้คอยนับว่าฆ่าไปครบพันหรือยัง สุดท้ายเจอพระพุทธเจ้ายังวางดาบออกบวชได้เลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เรายังมีกายมนุษย์อยู่ รู้ความจริงแล้วตั้งใจศึกษาและตั้งใจปฏิบัติเถอะจะเป็นคุณค่ากับตัวเราเอง เราจะมีความสุขทั้งภพนี้ด้วย แล้วก็ภพหน้าด้วย แล้วยังเป็นประโยชน์ต่อผู้ใต้บังคับบัญชาต่อเยาวชนของชาติด้วย มาฝึกมาสร้างเขาให้เป็นคนดีของสังคมเป็นกำลังของประเทศชาติต่อไปโดยเอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นธงนำเราต้องเลือกนะมีสองอย่าง พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมโยท่านบอก หนึ่งจะเชื่อตอนเป็น หรือว่าสองจะไปเห็นตอนตาย ถ้าเลือกเชื่อตอนเป็นคนฟังเหตุฟังผลแล้วมันก็น่าเชื่อนะ สมาธิก็น่านั่งนะชาวบ้านก็ยังนั่งกันเต็มเลยเนี่ย แต่ว่าในใจก็อาจจะเชื่อไปสัก 80-90% ยังเหลือ 10% จะจริงหรือเปล่าเรายังไม่เห็นเนี่ยถ้าให้ใครมาทำให้ผมเห็นกับตาจะๆสิจะเชื่อ 100% เลยเนี่ยมันยังมีหน่อยๆอยู่ 10-20% ที่ยังลังเล ถ้าเราถือว่าเอ้าเผื่อเหนียวดูแล้ว 80-90% ก็เปอร์เซ็นต์เตะสูงมากแล้วเนี่ยเชื่อดีกว่า บาปไม่ทำเด็ดขาดทำแต่ความดี ถือว่าเผื่อเหนียวถ้านรกสวรรค์มีจริงเรารอด อย่างนี้ safety แต่ถ้าเกิดคนบางคนบอกยัง ตัดใจวายไม่ได้ หรือว่ายังคิดถึงเหล้าอยู่ยังคิดถึงอะไรต่างๆนานาอยู่จะให้รักษาศีลเลยมันยัง ลำบาก เลยแกล้งๆหลอกตัวเองว่าไม่เชื่อไม่เชื่อบางทีลึกๆก็อาจจะเชื่ออยู่หน่อยๆเหมือนกันเสียวๆเหมือนกันแต่แกล้งไม่เชื่อไม่เชื่อเพื่อที่ว่าจะได้กินเหล้าต่อ ทำอย่างที่อยากทำต่อเนี่ย สุดท้ายเราก็ต้องตาย แล้วเราจะไปเจอความจริงตอนตายแล้วอะ ไปอยู่ต่อหน้าพญายมราชกลางบัญชีบุญบัญชีบาปดูนี่ไง ถึงตอนนั้นตัวเปล่าเปลือยมาเลยนะเดี๋ยวฝากพระอาจารย์รุ่นหลังเอามาฉายภาพให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไง คนยิ่งอยู่บนโลกยศถาบรรดาศักดิ์เยอะนะตายใหม่ๆยังติดของเก่านึกว่าตัวเองมี power อยู่นะ ยมทูตนุ่งหยักล้างสีแดงมาหลายคน คนทั่วไปมาสาม หยักล้างสีแดงหน้าขมึงตึงเนี่ยจริงๆคือกุมภัณฑ์นั่นเองเราเรียกท่านยมทูตเนี่ยมาพาไปสามแต่ยศถาบรรดาศักดิ์เยอะมาเยอะห้ามั่งเจ็ดมั่ง ล่ามจูงไปเลยเข้ามิติอุโมงค์กาลเวลาวืดไปเนี่ยไปปรากฏอยู่ในยมโลก ถ้าคนทำบาปเยอะๆพรวดเดียวไม่ต้องมาแล้วอยากล้างสีแดงดูดปึ๊ดเดียวไปตกมหานรกเลยถ้าทำบุญเยอะปุ๊บหนึ่งขึ้นสวรรค์เลยแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงกับสุดโต่งเนี่ยยมทูตจะพาไปที่ยมโลก เสร็จแล้ว เสื้อผ้าไม่มีเลยนะตัวเปล่าเปลือยหมดถอดยศปลดกระบี่หมดเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยเสื้อผ้าไม่เหลือเลย เรียงเยอะแยะเลยเนี่ยเข้าไปทีละคนทีละคนพญายมราชกลางบัญชีบุญบัญชีบาปถาม ถ้านึกถึงบุญออกตัวจะสว่างขึ้นกลับมาเกิดเป็นคนมั่งบางคนมีโอกาสเกิดบนสวรรค์ชั้นต่ำๆก็มี แต่ถ้าเกิดบาปเยอะปึกไปลงกระทะทองแดงมั่ง ไป เจอการลงโทษตามบาปที่ทำเอาไว้ ถึงตอนนั้นเนี่ยเชื่อแล้วเชื่อแล้วกลัวแล้วไม่กล้าแล้ว สายเกินไป ลงกระทะทองแดงให้หมดกรรมก่อน หมดวิบากก่อนแล้วค่อยกลับมาเกิดเป็นคน แล้วนี่ เดี๋ยวแถมข้อมูลให้นิดหนึ่งพอให้เป็นข้อมูลประกอบว่าจะเชื่อดีหรือเปล่านะ นรกมหานรกนะขุมตื้นที่สุดนะ ตัวมหานรกนะมันมีมหานรกเป็นขุมกลางแล้วก็มีขุมบริวารมหานรกนะมี8ชั้นชั้นล่างสุดเรียกว่าอเวจีมหานรก ขุมที่ตื้นที่สุดเนี่ยโทษน้อยที่สุดเรียกว่าสังชีวมหานรก เกิดมาเป็นสัตว์นรกตัวเบิ่มเลย เสร็จแล้วตางนิรยาบาลเนี่ยที่เราเรียกสั้นๆว่ายมทูตเนี่ยก็จับตัวไว้แล้วก็เอาปังตอหั่นมั่งเลื่อยมั่ง ซอยยิบเลยเหมือนหมูเบคอนนะ ซอยเหมือนหั่นหัวหอมเหมือนกันนะ ดาบคมร้อนแรงมากหั่นยิบเลยร้อนโอดโอยด้วยความทรมาน พอทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ขาดใจตาย พอขาดใจตายปั๊บลมกำพัดมาปุ๊บฟื้นขึ้นมาใหม่แขนขาที่ขาดก็ต่อกันใหม่แล้วโดนหั่นต่อ ตายเกิดตายเกิดมาหนึ่งหลายล้านหน ตกนรกขุมตื้นที่สุดเนี่ยมหานรกขุมแรกนี่500 ปีนรก อายุนรกนี่คือ500 ปีนรกเพียงแต่ว่าหน่วยเวลาไม่เท่ากัน วันหนึ่งคืนหนึ่งในมหานรกขุมตื้นที่สุดเนี่ย เทียบเวลาบนโลกมนุษย์เท่ากับ9 ล้านปี บนโลกเราผ่านไป9 ล้านปีเนี่ยมหานรกผ่านไปวันหนึ่ง ลองไปคูณดูก็แล้วกันว่า500 ปีนรกนะแค่ไหน แล้วเราจะเชื่อตอนเป็นยังแก้ตัวทัน บาปกรรมจากนี้ไปอะไรไม่ดีไม่ทำเด็ดขาดสร้างแต่บุญกุศลทำความดีโดยเฉพาะเอาเด็กให้ดีเนี่ย ให้ครูดีเด็กดีนะช่วยเราได้เยอะสมมติเราดูเด็กอยู่ 30,000 คน 50,000 คนนี่นะ เราทำให้เด็กดีได้โดยทำความดี 50,000 คนเด็กทำดีเท่าไหร่ก็ตามท่านผู้บริหารมีส่วนบุญหมดเลย เพราะเราเป็นผู้สนับสนุนให้โอกาสเขาทำให้เขาได้สิ่งดีๆเพราะฉะนั้น 50,000 คนไปทำอะไรดีๆเราได้หมด คุ้มไหมอย่างนี้ อย่างนี้คุ้มเป็นประโยชน์มหาศาลนี่เป็นโอกาสของเรา ถ้าไม่ได้อยู่ในโพสิชันของเราตรงนี้เราก็ทำไม่ได้คนอื่นทำได้แต่ตัวเองแต่เราอยู่ในจุดที่เรามีโอกาสให้โอกาสกับเด็กกับคุณครูตั้งเยอะแยะเนี่ยงั้นควรทำควรใช้โอกาสนี้อย่างยิ่ง งั้นของเก่าอะไรต่างๆอดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด แต่บาปกรรมใหม่ๆไม่ทำเด็ดขาด แล้วหมั่นสร้างความดีอย่างนี้เรารอดพ้นหมด แล้วตั้งใจตักตวงความรู้ทั้งหมดเพื่อเอากลับไปพัฒนา คุณครูในดูแลของเราเยาวชนที่เราดูแล ตั้งใจมุ่งมั่นเลยเด็กที่อยู่ในเขตพื้นที่การศึกษาเราต้องดีทั้งหมดให้ได้ อย่างน้อยศีลห้าต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ กราบเท้าพ่อแม่ก่อนนอนทุกวันรู้จักเก็บออม รู้จักทำการบ้านไม่ไปติดยาเสพติดไม่เหลวไหล ช่วยงานบ้านเป็นคนมีสัมมาคารวะเคารพคุณครูเคารพผู้ใหญ่ เอาเป็นกำลังของประเทศชาติให้ได้รู้จักการทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยเราตั้งใจมุ่งมั่นอย่างนั้นแล้วมาหาเทคนิควิธีการว่าทำไงจะได้อย่างนั้นจากเวลาสั้นๆเพียงแค่2วันเนี่ย แล้วกลับไปช่วยกันทำถ้าอย่างนี้แล้วก็บุญเกิดทั้งตัวเราด้วยคุณครูในสังกัดของเรานักเรียนที่เราดูแลแล้วประเทศชาติโดยรวมแล้วนั่นแหละประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาของโลกที่แท้จริง คือเป็นต้นแบบให้โลกมาศึกษา อาตมานึกฝันเห็นภาพนะว่าวันใดวันหนึ่งนักวิชาการศึกษาของอเมริกาของจีนญี่ปุ่นยุโรปออสเตรเลียอินเดียทั่วโลกเลย เดินทางมาศึกษาดูงาน ในประเทศไทย ว่าประเทศไทยสพท.ทำยังไงเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการทำยังไง ทำไมเด็กถึงไบรท์ ฉลาดเด็กดี เป็นเทรนด์ใหม่ของโลกเลยทำได้ยังไงมาหาโน้ตฮาวในประเทศไทยของเราแล้วมาพบว่าเพราะเราเอา ภูมิปัญญาในพระพุทธศาสนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราไว้เนี่ยเอามาใช้จริงๆไม่ได้ตั้งอยู่บนหิ้งซุกอยู่ในตู้พระไตรปิฎกแต่หยิบออกมาใช้แล้วพัฒนาคนจริงๆเราเอาเพชรที่เรามีในมือเอามาขัดสีชวีวันเจียระไนให้เปล่งประกายเจิดจรัสนำชาวโลก
การทำสมาธิสม่ำเสมอทุกวัน นอกจากจะช่วยให้สุขภาพแข็งแรง อารมณ์เบิกบานผ่องใส สติปัญญาดี มีความสุขความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ ยังเป็นทางมาแห่งบุญกุศล คือภาวนามัย ทำให้เห็นแจ้งโลกและชีวิตตรงไปตามความเป็นจริงทุกสิ่งทุกประการอีกด้วยนะคะ วันนี้เวลาของรายการนานาเทศนาหมดลงแล้วค่ะ ขอขอบคุณชมรมแทงตลอดในธรรมที่สนับ